ไป เดี๋ยวอัปเดตแล้ว อัปเดตแล้วเอ้า
โอ้ยคั่วปลาบ่แล้วน้องเกมคั่วปลาบ่แล้ว
ตัวปลาบ่ได้
เคียงคือบ่มี
เขียงมี ปลา อู้ บ่เข้า
โอ้ไข่
ใส่ อู้ไข่
ถือกล่องมาเบิ่งเก็บ เอ้ย
มาครับมา มาผีมันกับผมอีกครับ
แง่ใส่เดียว
ผีครับ มาทางผมนี่ นี่ ผุนคาบไข่ รถเอาไข่ออกกันครับ คุณนะครับไข่บักหลายครับ พูน อู้ ไข่ นะครับ ไปแบบเก่าครับ
ตั้งแบบเก่าเด้อ
คือบ่เห็นพอรถนะนี่ได้เห็นด่ะ
เนาะ
กลับมาคืนนะ เฮาเฮ็ดคลิปเดียวคือเก่า เฮาอยากได้หลายๆล้านนะหลายๆล้านวิว มานี่ไอ้สัตว์ได้หลายล้านวิวมานี่ หลายๆคน หลายล้าน
แม่เฮ็ดไว้
ไปกัด กัด ไป
เฮ็ดยากแด้กันเนี่ย
เชิงไปเชิง อาบ
เฮ็ดยากเฮ็ดยากเนี่ยมัน โอ้ย แม่เฮ็ดบ่แล้ว
โอ้ตัวบักไง ผุนเลือดซ้ำผุนเลือดเต็มเลย เลือดเต็มต้นกล้วยพอเบิ่งผุน
อือๆ
เลือดคือหลายแต่ว่า ปลาตัวใหญ่เลือดหลายเลย
เอ้ย
ไป คั่วปลาแล้ว พอข้าด่างอันนี้ออกน้ำเด้อ
เห็นพอรถอยู่บ่แย่งเบิ่งน่ะ เห็นสัตว์อยู่บ่
เห็น เห็นพอรถเรามีดนำ
เออ
แต่ว่าบ่เห็นหน้าพอรถ
เราเป็นหยัง
นี่ เห็นพอรถอยู่ พอรถคั่วปลา
เก็บแต่ถอดออกบ่เบิดเลย
นี่เห็นแล้ว
เก็บบ่เบิด ออกบ่เบิดเก็ด ปลา เนี่ยของตาย
เรียกเรียกเรียก เอาละหนูช่วยจู หัวไป มาหัว อู้ ดูครับ อู้ เพื่อเอาซอสไข่ปลาได้นี่พี่น้องครับ ซอสไข่ปลา นะเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย หัวคือผ่าล่ะ เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย ตัวใหญ่มาก ปก ปืด ปกปก ปก ปก ปก
โอ้ย ผงลงปลาได้เกม
ล้างเลย สร้างแม่มัน สร้างแม่มันดื้อ เอา หัวมันวะนี่ โอ้ พาเอา พาเอา เปียง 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 เอานุ่มไว้เด้
ลูกเพิ่นให้จะอยู่กองนึงจะได้เอาเพิ่นว่า เขาบอกเพิ่นเอามาไม่ เอาให้เพิ่น
โอ้ย พ่อ ตามันออกอะไรพ่อ ตามันออก แม่งตามันออก ตาออกสับ อู้ตา
ตัวนี้ก็บ่เอาเลย เหนื่อย
เหลียวละ เหลียวเหลียว เหลียวขูดเร็ว เพราะล้างน้ำนี่ เดือด
เอาภาษาสีเหลืองใหม่พอ
มันว่าเล่นหยัง คลิปเบิดหรอบ่ ยังเท่านี้เบิดเว้ย คือเหิงเดี๋ยวว่าคลิปเนี่ย
อู้ยากแต่ว่า
เดี๋ยวว่าที่ล่ะยังเท่านี้จบอยู่เลย จึ๊บ เออ
นี่ติ
เออล่างล่าง น้ำซีซี แป้งล้างเป็นน้ำซีซี พอรถ เบิ่งแป้งน้ำเป็นน้ำซีซี น้ำซีซีปลา โอเค ล่าง โอ้ย ว้าว แป้งหลังเป็นน้ำพีซี เอาขึ้นฟังกันเด้อ เอาขึ้นฟังหนามกันแล้วนี่พ่อ
หืม
นี่ อย่ามันเปื่อน เปื่อนได้แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตึบปดิติ
อีแม่เพิ่นมาให้เฮ็ดตอนน้อยๆบ่
หื บ่หู
ไปถามแม่ป้าเบิ่ง แม่เกม แม่ป้า เปิดแม่ป้ามาเบิ่งมึงล่ะเฮ็ดตอนน้อยๆจังได
แม่ป้า ให้ต้นหน่อยจังไร ให้ต้นหน่อยจังไรแม่ป้า ก็เห็น
อยู่เทิงมันนอน อยู่เทิงเถียงหน่อยบ่เห็นบ่
ข้อยอยากไปเบิ่งอะ เลี้ยวแล้วบ่เนี่ย เฮ็ดต้นเทียนเลี้ยวแล้วบ่เนี่ย
บ่จักคือกัน
เพิ่นก็เฮ็ดแนวนั้นละเพิ่นว่า เพิ่นแบ่งตอนแนวนี้ล่ะ แบ่งเลยแนวนี้ ต้นน้อยนะ ต้นเทียนข้อยอยากไปเบิ่งต้นเทียนหน่อย ชื่อแม่ปองค่ะ เดี๋ยวต่อไป มา เขียนตึงเลยได้ถั่ว
หือ
ตึงเลย
เปิดไว้ป้ามาเบิ่งเฮ็ดแนวใดว่าซั่น เฮ็ดต้นน้อยส่ำใดว่าซั่น
ตอนมาช่วงไหนมาเบิ่งเอา มาเบิ่งเอาแม่ปลา เอาหน่อยช่วงไหนมาเอา มาเบิ่งนี่ มาบอกมาเบิ่งพี่
หนีไปไส
หนีไปเบิ่งไต่
ในป่าไปเฮ็ดหยัง
โมโหแล้ว อยากไปเบิ่งต้นเทียน
ต้นเทียนอยู่ไสอยู่นี่
อันเดียวเขาเฮ็ดอยู่ ตึงเลยเด้ จบละ
จบเหรอ
ยัง คือเหิงเห็นวะกล่องอันนี้ พ่อบอกกล่องให้แน่กล่องเหิงแท้ กล่องของไผวะคือเหิง อู้ ชั่ว ได้โคตรเยอะ เอ็มนี่ก็ไม่ยังมี มา
มาเอือไปแม่เฮ้ย อีแม่ว่าเอาแซ่เกลือไปบ่ อีพ่อบ่เก็บไปเบิ่งเบิ่ง ไผเข้าหน้าบ้านดังเสียดหนึ่ง ไปเบิ่งเบิ่ง น่ะ
แม่ปลาไง มาพี่
มาเฮ็ดไว้นี่ว่าซั่น
เฮ็ดซ้ำต้นเลย
เออก็สิซ้ำจังซั่น
เอาไปเอาไปคั่นเกลือไปอีแม่ก็จังบอกเจ้าว่า โห้ยเกลือไว้ให้เรา เอาว่า
ไป
เอาแต่ต้นนั้นน่ะ
โอ้ยเกลือไว้แล้ว
ต้นเป็นต้นนั่น
ไป
เจ้าคือเฮ็ดใหญ่แท้
ใหญ่ไสเดี๋ยวนี้
ก็เฮ็ดเป็นตอนยาวๆได้ ปลาแดก
ตอนยาวๆแนวใดแนวนี้ได้มันจังสิ
ปลาแดกมันบ่เป็นแนวนี้ได้เอามานี้โอ้ยเนาะ มันก็เฮ็ดกันสิตัวปลาแดกนั่น จังซี่
มันก็เปื่อยพอดีแล้ว
เปื่อยตัวของเฮ็ดบางจักก็ดอก บางบ่ค่อยเอาออกมาปิ้งกินได้เทื่อ
แนวนี้ก็ปิ้งได้คือกันนั่นล่ะ
มันสิเป็นปลาแดกได้จังได๋บางจักก็ดอก
มึงอย่ามากัดกู เนี่ย นี่มากัดนี่กัด
เอาไปเอือไปโลด
กัดนี่ มากัดนี่
เอาไป โรยเกลือไว้
มึงมากัดนี่
แล้วบัดเราสิมาคั่นเอง
มั่ว
ปลาแดกเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ตั่ว
กัดขากัน
ไผสิไปเฮ็ดตอนจั่งซี้
เออ
ปลาแดกนั่นแหม
นี่กัดขากันนี่
เสียเบิด
มาพี่ กัดขากันนี่ กัดขากันนี่เอ้ยกัดดีกัด ดี อี
เขาก็ยังว่าหั่นเป็นตอนน้อยน้อยเด้อก็ยังว่า
มานี่ มานี่ มานี่
เพิ่นสิเฮ็ดปลาแดกซั้นบ่
เออ
จุ๊บ
มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันหั้นบางข้อยเฮ็ดแบบบาง
กัดกัน จี
เฮ็ดไว้หยังแบบบางเขายังว่าเขาเฮ็ดปลาแดก
กัดกัน
คือบ่มาเฮ็ดซั้นเอิ้นมาเฮ็ดอยู่ตั่ว
เขาสั่งมาจากไหนคะซั้น
ก็ตอนน้อยนี่ก็ตอนน้อยตั่วล่ะนี่
ตอนน้อยคือตอนจั่งซี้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 ยาวยาวจั่งซี้
ก็คือบ่ว่าเฮ็ดสิ้นดอดซั้น
โอ้ย เคยเฮ็ดหยังเลย ไผว่าน่ะสิไปเฮ็ดปลาแดกแนว
มาพี่
ก็ปลาเอือบเฮ็ดปลาเอือบก็ปลาเอือบก็จะเฮ็ดจั่งซี้ตั่วปลาเอือบ
มานี่ มานี่
ปลาเอือบกับปลาแดก มันคือกันอยู่บ่
ไปกัดกัน
กูเนี่ยกับมันกัดกัน
นี่ กัดกัน กัดกัน ถ่ายคลิปเดี่ยวดิ
เออถ่ายกับกูมันผิดกันกับปลานี่บ่เป็น
ปิดไว้หำ ปิดแล้วบ่
เนี่ย
ต้องปิด